อ่ะไปดู เสร็จจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ
ก็พาเจ้าวัคซีนของเราเนี่ยนะครับ ที่ได้รับจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ ไปที่ควรอยู่คือที่คลังสินค้าที่เขามีการจัดเก็บเรื่องด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ คือคลังสินค้าสีเพชรอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งวัคซีนซิโนแวคก็ถูกขนส่งจากสุวรรณภูมิมาที่นี่นะครับ ครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นคลังของบริษัท DKSH ประเทศไทยจำกัด ซึ่งมีความร่วมมือกับองค์การเภสัชกรรมในการสนับสนุนสถานที่เก็บและการขนส่ง กระจายวัคซีนไปยังสถานพยาบาลที่จะให้บริการในการฉีดต่อกลุ่มเป้าหมายนะครับ ซึ่งก็มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ เป็นประธานในพิธีตรวจนับ และก็เก็บตัวอย่างวัคซีนที่เข้ามาเพื่อส่งไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตรวจสอบคุณภาพ ซึ่งจะใช้เวลา 3 วัน เมื่อทุกอย่างผ่านแล้วจะดำเนินการกระจายเพื่อฉีดให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายต่อไปนะครับ โดยนายอนุทินเนี่ยได้แกะกล่องและก็โชว์วัคซีนตัวจริงล็อตแรกขวดแรกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฟังนะครับบรรยากาศใน ตอนนี้นะครับที่รัฐมนตรีอนุทินไปตรวจวัคซีนนี้ที่โกดังนี้ครับ
ครั้งนี้เป็น วัคซีนจากประเทศจีนนะครับยี่ห้อซีโนแวคนะครับเป็นวัคซีนที่จะนำมาใช้ป้องกัน โรคโควิด รัฐบาลไทยได้ ยืนยันการจัดหาทั้งหมดนะครับสั่งซื้อไปทั้งหมด2ล้านโดสนะครับ วันนี้เป็นล็อตแรกที่มาถึงประเทศไทยนะครับตามสัญญาทุกอย่าง ในสัญญาเขียนว่า 200,000 โดสมาในเดือนกุมภาพันธ์ 800,000 โดสมาในเดือนมีนาคม และ อีก1ล้านโดสมาในเดือนเมษายนนะเป็นไปตามที่ผมได้ เคยแจ้งข่าวนี้ให้แก่ทาง สาธารณชนได้รับทราบมาโดยตลอดนะครับไม่ได้มีการล่าช้าหรือไม่ได้มี อุปสรรคใดๆนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีเป็นอันมากของทุกภาคส่วนทำให้วันนี้ คนไทยทุกคนได้มีวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แล้วนะครับ ความสำเร็จในการจัดหา วัคซีนโควิด -19 ที่มาจากประเทศจีนนี่นะครับเราได้รับความ สนับสนุนนะครับกำลังใจจากพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีในการที่เห็นถึงความสำคัญของสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับเป็นลำดับแรกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อมี เหตุการณ์ การระบาดในระลอกหลังนี้นะครับ ทำให้รัฐบาลไทยต้องรีบจัดหาวัคซีนเพื่อมา ทำการควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคให้เร็วที่สุดนะครับ สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างได้ประสบความราบรื่นก็คือความสัมพันธ์อันดีของ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนับสนุนของท่าน อุปทูต รักษาการเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยมิสเตอร์หยางซินนะครับท่านหยางซินที่ท่านได้ ช่วยในการผลักดันประสานงานต่างๆ กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่ง่ายครับ พี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับไม่มีส่วนไหนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือกระบวนการนะครับทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์การสาธารณสุขนะครับอยู่ภายใต้ การควบคุมเป็นอย่างดีของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับข่าวลวง fake news หรือข่าวอะไรต่างๆที่จะทำให้ท่านมีความกังวล วัคซีนถ้าไม่ดี จะไม่มีวันไปถึงตัวท่านวันนี้เลิกพูดได้แล้วนะครับว่าประเทศไทยไม่มีวัคซีนโควิดประเทศไทยช้าประเทศไทยไม่สามารถที่จะดูแลประชาชนในเรื่องวัคซีนได้ผมพูดได้คำเดียวครับว่าวันนี้ประเทศไทยมีวัคซีนโควิดอยู่ในมือมากที่สุดในทวีปเอเชียนะครับและถ้าจะนับเป็นจำนวนประชากรหรืออัตราส่วนประชากรนะครับประเทศไทยไม่แพ้ใครในโลกนี้นะครับ